สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโปเกม่อน โกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว NattananTravel Channel ครับ ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันเลยนะครับ นี่ครับมาพบเจ้า ตัวนกเทพเจ้านี้เลยไฟเออร์นะครับ มีธาตุเป็นธาตุไฟนะครับ วิธีการได้มาก็คือการต้องไปตีบอสและจับให้ได้ครับ ก็ไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันนะครับ ได้ข่าวว่า เจ้าตัวไฟเออร์เนี่ยมีให้ตีบอสแล้วก็จับได้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 สิงหานะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ 8 สิงหาเลยทีเดียว เจ้าตัวไฟเออร์เนี่ยเป็น สัญลักษณ์ของทีมสีแดงเลยทีเดียวนะครับ เป็นนกในตำนานตัวหนึ่งนะครับ มีธาตุเป็นธาตุไฟ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ความยากง่ายในการตีกับการจับเป็นยังไงครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก็ต้องนี่ครับใช้ Raid Battle นะครับ ซึ่งได้จากการ ปั่นยิมครั้งแรกของวันในทุกๆวันครับ ใครที่มีอยู่ในกระเป๋าแล้ว ถ้ายังไม่ได้ใช้เนี่ย ถ้าเราไปปั่นก็ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ก่อนแล้วค่อยปั่นนะครับผม ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆเข้ามาช่วยอยู่ 8 คนนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ดูซิว่า จะมีเพื่อนเข้ามาช่วยกันสักกี่คน เหลือเวลาอีก 80 วิถือว่า ก็ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าแค่ 8 คนไม่น่าจะไหว ส่วนโปเกมอนที่เราจะเอาเข้าไปตีบอสนะครับ แนะนำว่าให้เป็น โปเกมอนที่มีธาตุน้ำนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวไฟเออร์มีธาตุเป็นธาตุไฟนะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้ ธาตุน้ำเข้าไปต่อสู้นะครับ แต่สังเกตของผมจะเห็นไหมครับ มีโปเกมอนที่ไม่ใช่ธาตุน้ำเลยนะครับ นั่นก็เนื่องมาจากว่า โปเกมอนผม มีอยู่แค่นี้ครับ ก็เลยใช้ไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยแล้วกัน <laughs> กินแรงเพื่อนว่างั้นนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนเพิ่มเข้ามาอีกไหมนะครับ ยังไม่มีนะครับ โอเค ก็แจ้งข่าวไว้นิดนึงนะครับ ระหว่างรอเวลานะครับ เพื่อนๆที่ อยากจะได้เจ้าตัวไฟเออร์ไว้ในครอบครองนะครับ วันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้นะครับ NattananTravel จะจับมือกับสมายทิป เพื่อจับกลุ่ม ตีบอสกันที่สวนจตุจักรนะครับ ใครที่ว่างก็เรียนเชิญนะครับ เวลา 16.00 น.นะครับ เจอที่ศาลาใกล้กับหอนาฬิกานะครับ ปากทางเข้าสวนจตุจักรนะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปนิดเดียวก็จะเห็น หอนาฬิกาอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็จะมีศาลานะครับ นัดเจอกันที่นั่นนะครับ ตรงเวลานะครับ 16.00 น.นะครับ เพราะว่าถ้าใครไปช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนย้ายสถานที่อาจจะไม่เจอกันนะครับ ก็ใครสะดวกนะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับ ไปตีบอสเพื่อ จับเจ้าไฟเออร์ตัวนี้นะครับ ไว้ในครอบครองนะครับ โอเค ตอนนี้มี 10 คนแล้ว เอาละครับ มีเพื่อนมา 10 คนแล้วนะครับ ดูซิว่า วันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่ใครยังไม่ได้ลองไปตีหรือว่า ยังอยากจะ ไปตีบอสเพื่อจับเจ้าตัวไฟเออร์เนี่ยไว้เป็นครอบครองนะครับ ก็ หลังจากที่ รอมานานนะครับ หลายๆท่าน อยากจะจับแบบโดยทั่วไปนี้ไม่มีนะครับ ก็คือต้องตีบอสให้ชนะแล้วถึงจะได้จับ ตัวบอสที่เราตีนั่นเอง เอาละเหลือเวลาอีก 30 วิตอนนี้มี เพื่อนเข้ามาแล้ว 11 คนนะครับ ดูซิว่า ผมจะจับได้หรือเปล่า แล้วเราจะตีชนะไหมนี่ เอาละครับ 20 วินาทีสุดท้าย เดินไปพร้อมกันครับ ถือว่าเป็นโปเกมอนที่เรา รอกันมานานว่าทางเนติจะปล่อยมาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เราไม่สามารถจับได้ เราต้อง ใช้ ตัว การ์ด Raid Battle นะครับ เพื่อที่จะมาตีบอสให้ชนะต้องชนะนะครับ ถึงจะได้จับบอสตัวที่เราตี แล้วก็เราต้องไปลุ้นอีกนะครับว่า ตอนเราตีแล้วเนี่ยจะจับได้หรือเปล่า บางครั้งและหลายๆครั้งด้วยนะครับ ตีได้แต่จับไม่ได้ครับ จับยาก ต้องบางทีก็อยู่กับดวงเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกับผมครับว่าวันนี้เนี่ยผมออกมาตีเนี่ย แล้วก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้ดูเนี่ยว่ามันตียากแค่ไหน แล้วก็ จะจับได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้มีเพื่อนแถวๆนี้เข้ามาช่วยนะครับ 12 คน 12 คน เดี๋ยวดูครับว่าจะไหวไหม เอาละ CP 40,000 กว่า 12 คน นะครับเรามาดูกันว่าเจ้าไฟเออร์เนี่ยจะชนะหรือเปล่านะครับ ใช้แค่ 12 คน ไหนมาแล้วนี่ครับ CP 41953 ผมถือว่าเยอะมากนะครับ ไม่น้อยเลยทีเดียว มีเพื่อนเข้ามาช่วยกี่คนนะครับเนี่ย นี่ครับ ใช้เวลา 300 วินาทีในการ ตีนะครับ เริ่มแล้วครับ นี่ Dragonite นะครับ 2 ตัวเลยนะครับ มีเพื่อนใช้ Dragonite เหมือนกันนะครับ โอ้มีบิซซี่ด้วยนะครับ โอ้โหท่าสวยมากๆครับ อยากจะได้ มาไว้ในกระเป๋ามากๆเลย โอ้ตอนนี้ มีเพื่อนเข้ามาแค่ 11 คนนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ามันจะชนะหรือเปล่านะครับ ครั้งก่อนที่ผมตี ตัวลูเกียนะครับ 40,000 กว่า 12 11 12 คนนี้สู้ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคราวนี้ว่าไฟเออร์เนี่ย น่าจะ แรงน่าจะสู้ไม่น่าจะสู้ลูเกียน่าจะชนะได้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ครับมีบิซซี่ด้วย มี Dragonite นะครับ เอาละ ปื๊ด โอ้โห ท่าสวยมากๆนะครับ สู้ครับลูกพ่อ ได้ไหมนี่โอ้โห ซัดมาทีเดียวนี่แบบ โดนท่าไม้ตายของเจ้าตัวไฟเออร์ครั้งเดียวเนี่ยพลัง เรียกว่าหายไปเยอะเลยทีเดียวครับ โอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับจากขีดเส้นเหลืองๆเมื่อกี้เนี่ยโดนทีเดียวครับ ลดไปเป็นสีแดงตายเลยนะเห็นไหมฮะ ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ ตีบอสนี่นะครับแนะนำนะครับว่าให้เอาธาตุ ที่ชนะบอสนะครับจะได้ง่ายแล้วก็ประหยัด ทรัพยากรของเรานะครับอย่าง บอสมีธาตุไฟอย่างเงี้ยครับต้องใช้ธาตุน้ำเข้าไปสู้นะครับจะได้ ชนะได้เร็วขึ้นนะครับประหยัดเวลาแล้วก็ ประหยัดไอเทมของเราด้วยครับแต่ว่าของผม มี <laughs> เจ้าโปเกมอนน้อยครับ ก็เลยต้องใช้เท่าที่มีนะครับแล้วก็อาศัยเพื่อนๆที่ไปด้วยกันเนี่ย มาช่วยลุมกันนะครับ นี่ครับ มีสโนว์แลกเข้ามาช่วยนะครับ เอาละ ใกล้แล้วโอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ของผมจะตายเป็นตัวที่2แล้วนะครับเนี่ย ตัวที่2ไปแล้ว ได้ไหมเนาะ นี่ครับ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นนะครับ เวลา200กว่าวิเกือบครึ่งเนี่ยแสดงว่ามีลุ้นนะครับ มีโอกาสชนะ ก็ใช้แค่11คนนะครับ ในการตีไฟเออร์นี่ถือว่ามีลุ้นแล้วนี่ขนาดว่าคนที่ใช้ ธาตุน้ำนะครับจากสังเกตที่ดูเนี่ยมีแค่คนเดียวเองนะครับที่เหลือก็เป็นพวกสโนว์แลกนะครับแล้วก็ไนท์เป็นบิซซี่ ครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ ยิ่งถ้ามีเพื่อนช่วยๆกันหลายๆคนเนี่ย20 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งเร็วเลยครับ แป๊บเดียวเอง ก็ชนะได้แล้วครับ ผมเป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับ ดูซิว่าบอสจะตายก่อนหรือว่าโปเกมอนผมจะหมดก่อนนะครับ เอาแล้ว ได้ไหมครับ ได้ไหม ไม่น่าจะพลาดนะครับ สู้เขาลูกพ่อ เอ้ยอย่าโอ้โห ตอนนี้มีเพื่อนช่วยอยู่แค่ 11 คนตอนนี้ครับ เหลืองแล้วนะครับ เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว อึดใจเดียวลูกพ่อ ทนไว้ ทนไว้ หลบหน่อย <laughs> เดี๋ยวตายก่อน หลบท่าพิเศษหน่อย ไม่ไหวแรงเหลือเกิน โดนทีเดียวกับหงายท้องเลยทีเดียว เนี่ยครับ ข้างๆก็มี ลาปาสนะครับ เหลือเวลาอีก 50 กว่านาที ก็ใครที่อยากได้โปเกมอนที่มีค่า IV สูงๆนะครับ ก็ใช้วิธีการ ตีบอสแล้วค่อยจับเอาก็ได้ครับ ทุกตัวนะครับเป็นตัวที่มีค่า IV สูงๆทุกตัวนะครับ ใครที่ อยากได้ตัวอะไรก็ ลองเรียกว่า survey หาดูนะครับ ช่วงนี้จะมีเกิด ตัวพิเศษเนี่ยบ่อยๆมากนะครับ ให้ดีนะครับ แนะนำว่าให้ไปกับ กลุ่มเพื่อนหลายๆคนนะครับ จะได้ง่ายในการ ตีแล้วก็ จับได้แบบ สบายๆนะครับ เอาละอีกนิดเดียวนะครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาน่าจะชนะได้นะครับ โอ้ยบินไปลูกพ่อ ถือว่าไม่ยากนะครับในการตีไฟเออร์เนี่ยใช้แค่ 10 หรือ 11 คนนี้ผมว่าก็ชนะได้สบายๆนะครับ ยิ่งมีธาตุน้ำ ไปต่อสู้ด้วยนะครับ ยิ่งง่ายๆเลยครับ เพราะว่าแพ้ธาตุกันอยู่แล้ว ธาตุไฟแพ้ธาตุน้ำ ฉะนั้นใครที่มีธาตุน้ำเยอะๆนะครับ ได้เปรียบเลยทีเดียว อัดเข้าไป 6 ตัวนะครับ แป๊บเดียวรู้เรื่องครับ เหลืออีก 182 วินาทีกับอีก นิดเดียวครับ เส้นสีแดงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ มาแล้วท่าพิเศษ โอ้โห หลบได้ไหมนะ ตายอีกแล้ว โอ้โห เนี่ยครับ เจอท่าไม้ตายของไฟเออร์นะครับ 2 ทีเต็มๆเนี่ย จังๆเนี่ยคือไม่อยู่แล้ว ตายเลยนะครับ นี่ก็เป็นใกล้แล้วนะครับ รู้สึกจะเป็นตัวที่ 4 ตัวที่ 5 แล้วนะครับของผม หลบนิดนึง <laughs> เดี๋ยวจะตายหมดด้วยก่อน หลบท่าพิเศษ ท่าพิเศษก็จัดไปครับ จัดไป จัดไป ล่วงไหมท่าพิเศษมาลูกลบลบ ลบเร็ว ทันไหม มาแล้ว โอ้โห ลบลบลบโอ้โห นี่ครับท่าพิเศษครับหลบได้นี่ สู้ต่อครับนิดเดียว นิดเดียว ตายไหม โอ้โหยังอึดอยู่ สู้ลูก อีกนิดเดียวแล้ว โอ้โห ตอนนี้นะครับโดนลุมยำใหญ่แล้วนะครับ เรียบร้อยไหม เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งตายก่อนนะลูก สู้ก่อนสู้ก่อน อีกนิดเดียวเองครับ อึดไว้อึดไว้นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย ตายแล้วเย้ เรียบร้อยครับ นี่ครับได้ใช้แค่11คนก็สู้ได้นะครับสบายๆเลยมีเวลาเหลืออีกตั้ง100กว่าวินะครับ ผมว่า10คนก็น่าจะได้นะ ยิ่งจะใช้ธาตุน้ำแบบ ทั้ง10คนนี้ยิ่งสบายเลยครับแป๊บเดียว คราวนี้มาลุ้นกันว่า จะจับได้หรือเปล่าอันนี้แหละครับ ตีชนะ ใช่ว่าจะจับได้นะครับ ยูวินนะครับได้เบอร์รี่ พิเศษ9รีไว10ได้ XP 10,000 โอเค ได้บอลกี่ลูกมาดูซิ5 6 6 7 8ได้บอลมา8ลูกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะจับได้หรือเปล่า8ลูก ดูซิว่าจับยากแค่ไหนนะครับ มาเลยมาเจอลูกแรกนะครับ
ก่อนอื่นก็ให้กินเจ้านี่เลยครับ ก็ราสเบอร์รี่ครับ เพื่อให้จับได้ง่ายๆขึ้นนะครับโอ้โห วงที่ให้โยนบอลใส่นี่เล็กมากๆครับแถมแดงแจ๋เลยนะครับลูกแรกจะได้หรือเปล่าเรามาดูกันเลย สันสู้ โอ้โห ลูกแรกผ่านไปอย่างที่คิดไว้เลยครับว่าจับยากจริงครับ มาดูซิว่าลูกที่2จะได้หรือเปล่า นี่ครับ โอ้โห มีสู้เกือบไปแล้ว เกือบโยนแล้วเมื่อกี้นี้ ลูกที่2เข้าเป้าครับ จะได้ไหม ไม่ได้ครับ ลูกที่3กินกราสเบอร์รี่ปลายโลภะ รักกันไว้ โยนไปลูก เอ้ย อ๋อ ยังอยู่ครับ ยังโดน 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 เกือบไปแล้ว เอาละ ไม่ได้ครับ โอ้โห ลูกที่4 มาดูกันซิว่า จะเป็นอย่างไร น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย นี่แหละครับ เมื่อเราตีบอสตายแล้วเนี่ย ต้องมาลุ้นอีกว่าจะจับได้หรือเปล่า ซึ่งที่ผ่านมาที่ผมตีตั้งแต่ลูเกียมาแล้วครับ ลูเกียก็พลาดครับ รอบที่แล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยครับ ไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้ย ลูกนี้พลาดครับ โอ้โห เสียฟรีไปแล้ว1ลูกครับ ลูกนี้ได้ นี่ครับ ไม่ง่ายนะครับ เนี่ย ไม่ได้อีกแล้วครับ เหลือบอลอีก2ลูกเองครับ มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้หรือเปล่า อุตส่าห์ตีบอสชนะแล้วนะครับเนี่ย แต่ตอนจับนี่สิครับ ไม่ง่ายเลยทีเดียวครับ ยากกว่าตีบอสอีกครับ เฮ้ย ฟึบ อ๋อ เป็นไง เกรสบอลด้วย โอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆครับ โอ้โห ท่านครับ ได้โปรดลูกสุดท้ายแล้วครับ ให้ผมเถอะ ทำไมมันจับยากอย่างนี้ครับ เพื่อนๆ ใครไม่มีวิธีการจับที่แบบง่ายๆก็เสนอแนะมาให้ผมเอาไว้ใช้จับบอสครั้งต่อไปไปหน่อยครับ นี่ครับ หลุดครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังไงก็วันที่6นะครับ มิสิงหานะครับ เป็น6สิงหาอย่าลืมมาร่วมกันตีบอสนะครับ ด้วยกันนะครับ ที่สวนจตุจักรนะครับ เวลา 16.00 น.ครับ แล้วเจอกันนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ